You make me feel so.
Million Channel.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะไปลองลุย rank เล่นๆกันนะครับ โดยตัวละครสุดโหดของทุกคนนั่นเองนะครับ ผมก็มีเป็นโรเจอร์เวล 75 นะครับ กับโอเด้งเวล 61 นะครับ ก็อัพเป็น boost 1ทั้ง 2 ตัวนะ แล้วก็ใส่เป็นเซตเหรียญลูฟี่นะครับ ก็ลูฟี่คู่กันนะครับ เพื่อได้ tag เยอะๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ในลง rank เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ ยังเกลื่อนอยู่ไหมนะครับสำหรับตัวโรเจอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ไปครับ ก็อยู่ rank แบบประมาณ rank A นะครับ ก็จะแบบว่า rank ธรรมดาธรรมดาก็ยังไม่น่าจะเจอโหดมากนะครับ นอกจากเจอ re-rank มา อันนี้น่ากลัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ rank A สำหรับโรเจอร์นะครับ เวลไม่ถึง 80 ตัวนี้นะครับผม ทุกคนได้โรเจอร์เวลอะไรกันแล้ว จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ rank สูงๆยังไงพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ มันยังโกงอยู่ไหมนะครับ อะไรประมาณนี้มีตัวแก้ทางหรือยังยังไงช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ฝั่งเรามีโอเด้งนะครับผมฝั่งนู้นมีโรเจอร์คู่โอเด้งนะครับ มาเหมือนเราเลยแต่ไม่รู้เวลเท่าไหร่ แต่โอเด้งเราเนี่ยยังกากมากนะครับเพราะเวล60นะครับผมส่วนโรเจอร์เราก็ยังไม่80นะครับ75มาลองดูว่าจะไหวไหมนะครับ ตอนนี้ตู้ยังมีให้สุ่มอยู่นะครับ ก็ใกล้หมดลงไปเรื่อยๆนะครับผม มีใครหาเพชรทันไหมไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ผมเป็นรหัสดองเพชรนะครับ สุ่มได้ไว้นะครับ ได้แค่อย่างละ1ตัวนะครับ ที่เหลือก็แบบอัดเศษอัดไรเอานะครับผม ได้จากการันตีทั้งนั้นเลยนะครับ 2,000 กว่าเพชร ไม่มีออกเลยนะครับ ที่สุ่มๆไป ไม่เชื่อไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมได้ครับ ทรมานมากๆ ไม่งั้นโรเจอร์ผมแบบ80อะไรกระเด้งมาแล้วนะ ป่านนี้ยังเพิ่ง75อยู่เลย ไปครับ เดี๋ยวไปลองดูว่ายังไหวไหมนะครับ ลง rank ช่วงนี้ เป็น rank A นะครับ โอ้ฝั่งเราสีเขียวหมดเลยนะ มีสายหมัดสายวิ่งสายโล่โอ้ครบทุกสายนะครับ นี่ครับ ไปเดินเอาบูธของโอเด้งหน่อยนะครับ งานเข้าสถานะเชื่อมต่อไม่เสถียร ใจเย็นนะลูกนะ อินเทอร์เน็ต คามุสลี ชาร์จรอเลยครับ บั้มเขาให้เป็นยังไงเป็นยังไง ดับนะครับบอกเลยว่าดับ พี่ยังไม่80เลยนะน้องเจอได้เจอได้เรียบร้อยครับ KO ไปครับโรเจอร์ นี่เราไปเล่นแบบยื้อไฟหน้าบ้านเลยครับ หลบหน่อยเป็นไงแค่นี้ก็ได้โล่แล้วครับผม อุ้ยอุ้ยโซโลตัวนี้แรงนะครับ คามูสลิไป โซโลตัวนี้แรงโซโลตัวนี้แรง มายืนรวมกัน4ตัวเลยมะ บึ้มเราไม่ต้องชาร์จเต็มนะครับเรารีบนะครับผม <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตีเราก่อนนะครับตายเลยนะครับเรียบร้อยเลย ไปครับต่อไปก็ โคสกิโอเด้งครับผม เราธงนำ4ธงแล้วนะครับ เราไปกดธงสุดท้ายเขาเลยเราไปยื้อบ้านเขาไว้ เพื่อชัยชนะของทีมเรานะครับ เปิดวาร์ปให้เพื่อนวิ่งอ่ะบึ้ง โอ้ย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  ดึงธง ไม่ล้มครับตีมาตีมายังไงก็จะดึงครับผม นี่ครับเอาจนได้เป็นยังไงล่ะเลือดเด้งอีกต่างหาก ดาบคู่ อุ้ยแหลกนิดนึงครับขออภัยผู้ชมด้วยนะครับ ตายตาย พุ่งชนไปเลย เราต้องอาศัยจังหวะสวนกลับนะครับ บักบักอุ้ยเขาหลบได้ตายแน่เลยเรียบร้อยเลย มาโรเจอร์เร็ว40วิสุดท้าย ได้บูทด้วยครับ บอกเลยว่าแน่น ตอนนี้เราเสียเปรียบธงนะครับ อยากไปช่วยกลางนะแต่ ช่วยไป skill หนึ่งก็ได้ KO โอเด้งเลยเป็นไง อยากให้มันเอาธงกลางไปเพื่อน ดีมากคุซันคุซันยืนดูเป็นให้กำลังใจอยู่ โอเค ก็น่าจะชนะแน่นอนนะครับแบบนี้ ขอฟาดอีกสักทีได้ไหม ก่อนจบอีกสักที เรียบร้อยนะครับครับก็เป็นไงครับ เวลยังไม่80นะครับผมก็ยังถือว่าโหดใช้ได้นะครับสำหรับโรเจอร์กับโอเด้งนะครับโอเด้งอาจจะ ไม่ค่อยมี damage นะครับแต่โอเด้งมันเป็นตัวที่แบบหน้าด้านดึงธงมากนะครับใครตีใครไม่สนใจนะครับจะดึงธงให้ได้อย่างเดียวนะครับผม ไปลองกันดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ มันเป็นคู่ที่แบบว่าเล่นใน Rank ล่างๆเนี่ยได้แบบค่อนข้างชิลนะครับ คือเวลไม่ต้องเยอะแต่แค่แบบว่าอัพ อะไรอะใส่เหรียญดีๆ อัพเวลให้เต็มไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skill แน่นๆนะครับ แล้วก็เล่นทักษะดีๆนิดนึงผมว่า ถึงเล่นไม่ค่อยเก่งนะ skill มันก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะไหนจะเลือดเด้งอีกอะไรอีกนะครับ โรเจอร์ก็โดน damage เลือดเด้งนะครับโอเด้งก็ดึงธงเลือดเด้งอีกนะครับเป็นตัวที่แบบอยู่ใน fight ได้นานนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเล่นให้เป็นแบบว่าโรเจอร์ไปตีเขา ไปใส่บู๊นิดนึงส่วนโอเด้งก็แบบไล่ดึงธงนิดนึงนะครับเพื่อเลือดเด้งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่โรเจอร์กับโอเด้งนะครับสายสีเขียวนะครับผม stage อาราบาต้านะครับ ฝั่งนู้นมีโอเด้งมีโรเจอร์เหมือนเดิมครับฝั่งเรา มีแค่เรานะที่เป็นโรเจอร์กับโอเด้งนะครับ คลิปนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้พูดถึงตัวอื่นเลยนะเพราะว่าจะมาเน้นใน2ตัวนี้ดูนะครับว่าลง rank แล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับ ID แบบว่าไม่ได้แบบโหดๆฟูๆมากนะครับ ฝั่งเรา 99,000 นะครับค่าพลัง ฝั่งนู้น 91,000 ครับใกล้เคียงครับน่าจะสูสี คูซันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับฝั่งนู้นมีโอเด้งด้วยครับ กดยิ้มให้เพื่อนๆก่อนครับผม ไป สายมาส่วนใหญ่ถ้าเกิดแบบว่ามีเพื่อนวิ่งไปกลางแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไปเฝ้าธง2ก่อนได้นะครับ โอเนี่ยปะโอเด้งเนี่ยพอเขาใช้ skill พุ่งมาเนี่ยเขาจะมาถึงธงได้เร็วมากนะครับ พอเขาได้ธงไปก่อนเขาก็จะได้เปรียบละ นี่ครับกดแบบรีบใช้ครับผม <laughs> หน้ามืดไปตามๆกัน ขมูสลิ เรียบร้อยครับ KO โอเด้งไป ไปเอาธงหน่อยครับ เพื่อบูทของเรานะครับ กันธงบีไว้ไม่ทันแล้วครับโดนแย่งมาแล้ว คุซันนะครับลบหน่อย อีกทีเดียวโอ้โห ลูฟี่มากันนะครับ เดี๋ยวเรา แดดไปดักครับ เคียวชิโร่มานะครับ คามูซาริไปโดนคุซันครับ มาซี่ใครปล่อยก่อน เราได้นะครับผม กระโดดพุ่งมาแน่นอนเลย หาจังหวะแป๊บอู้ขอบใจมากสเน็กแมนนะครับ แต่ไม่มีพุ่งเลยทีนี้ อ้วตายเรียบร้อยนะครับคาธงนะครับผม โอเด้งไป กู้โลกหน่อย ไปดึงธงขึ้นมาเร็ว เขามาเฝ้าธงนะครับ เราไปเอาธงกลางอยู่เดี๋ยวเราวิ่งไปธงบีข้างบน บุ้งกระเด็นไปครับ นี่ครับ ดึงธงแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ นอกจากโดน skill กระเด็นนะครับ เอื้อ ไม่สนครับ ดึงต่อครับ ใครจะทำอะไรปล่อยเขาครับ จะดูการ warp ไปฟันนะครับ ตัวไหนดี ตัวไหนดี คูซัน ไปไม่ถึงครับ โทษที เราตามไปป่วนคูซันกันดีกว่า พวกเราจะได้เปรียบอยู่ตรงนั้นนะครับ พุ่งชน กระเด็นไป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า 5-0ครับผมดง ไม่โดนค่าล็อกฟันฟัน โอ้โห แข็งอย่างเท่ นะครับ เราได้เปรียบอยู่เงี้ย เรายื้อไว้ได้นะครับ เอาแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอเค โรเจอร์โอเด้งนะครับ สำหรับ rank A rank อะไรพวกนี้นะ ก็ยังเล่นได้ค่อนข้างชิลอยู่นะครับ กดยิ้มเลย โอเค ขอบคุณ Snake Man นะครับ ที่เล่นได้ MVP นะครับ ที่แบกทีมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวโรเจอร์กับโอเด้งนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สำหรับการเล่นโอเด้งกับโรเจอร์คู่กันนะครับ แบบว่าไม่ใช่ ID Full นะครับผม ก็ประมาณนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ